สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 5 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณเนาะพี่ๆจ๋ามีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ ถ้าใครชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 5 เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 3 กันนะคะวันที่ 3 แอดให้เด่นที่ 4 กับ 5 แล้วก็ 9 ไปเนาะรูดที่ 4 4 ไม่มานะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะคำนวณออกมารอบไหนก็มีแต่4มา รอบนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าฝากนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ6ผลที่ออก 6 ตัวนะคะก็คือ 7 1 5 7 2 0 นะคะ9แอดก็ไม่มานะคะ มาเฉพาะเด่น 5 ตัวเดียวเนาะถ้าใครนำ5ไปเป็นแนวทางก็จะได้ล่างของ 5 ตัวแล้วก็ล่างของ 4 ตัวนะคะ จะได้ 5 7 ตรงๆเลยเนาะมาเฉพาะเด่น 5 นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อเนาะการคำนวณเนาะพี่ๆจ๋าแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะ เข้าบางหลุดบางเนาะปะปนกันไป สูตรนี้ก็ไม่ได้ลงนานนะคะเพิ่งกลับมาลงเนาะเข้า2งวดหลุด2งวดนะคะ มาเฉพาะตัวเด่นเนาะ2งวดแรกมาทั้งเจาะทั้งเด่นนะคะงวดที่ผ่านมาก็มาเฉพาะตัวเด่นเนาะรอบนี้รอลุ้นกันต่อเนาะพี่ๆจ๋างวดวันที่5นะคะสำหรับตัวเด่นของงวดวันที่5นะคะแอดเด่นที่9 1แล้วก็8นะคะแอดจะวิ่งรูดที่8นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่8ถ้าใครไม่ชอบ8ก็เนาะนำ1กับ9ไปพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเรารูดที่8กันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ8ก็จะมี80 81 82 83 84 85 86 87 88แล้วก็89นะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นให้เนาะมาดูกันนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ แอดเน้นไปที่ 80 เนาะ 81 82 84 85 แล้วก็ 89 นะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบ 9 ก็กลับหัวเป็น 6 แล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ